ไปอีกแล้วต้นไทร ต้นไทรหนาเม่น ลมพัดลมอีกแล้วเฮ็ดจังไดน้อบาดนี้สิตัดถิ่มบ่ นี่ความเสียหายภายในวัด ต้นไม้ก็หักอีกแล้วนี่ หักยี่สิบกว่าต้นมั้งนี่ พุ่นอ่ะ มุนอุ้ยปุ้ยเลย อันนี้อยู่หลังครัวนี่ เกลือนเลย งาไม้กิ่งไม้หัก พุ่น มองเพิ่นเฮ็ดอันนั่นกะ แลนไปพุ่นแลนลงป่าไปพุ่น ลมน่ะนี่ระนาดเลยนี่ ประมาณยี่สิบต้นมั้งนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกุฏิตาย้อยก่อน พี่เห็นบ่ โอ้ยงานเขาเลยงานใหญ่เลยนี่ กุฏิตาย้อยรอดรอดบ่ถือ ต้นไม้ล้มอยู่แต่ล้มบ่ถือ วาด อายะเลย มีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยล้ม สิ เมื่อวานเพิ่นมาตัดแต่ตัวนี้ โอ้ คักขนาดเลย งานเขา ล้มหัวกุดที่นี่ ล้มหัวกุดมันมาหมุนเอานี่ คุณนะทั้งเตาถ่านดวงตาร่วม ต้นบักไงเลยต้นนี่ ล้มหลายต้นแห้ง มันมีแต่ป่าเนาะมีแต่ต้นไม้มันก็ ล้มหลาย อันนี้ก็มองเพิ่นเศร้าผมเฮ็ดไม่กวดตอนนี้กองเอาเนาะ โอ้ เฮ็ดใหม่แล้วบาดนี้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทั้งห้องน้ำมันก่อน เป็นจังไดทั้งพี่ โอ้ ทั้งพี่ก็มีลมอยู่ตัวนี้ ดีเนาะบ่ลมใส่สวมใหม่เนาะก็ลมใส่สวมมุนอาญาอีก งานเขา เอาเลยเครื่องแล้วมาตัด เมื่อวานน้ำมันเบิดเลยเบิดร้านค้าเลยผมมีน้ำมันตัดเลย น้ำมันขายดีแห้งเมื่อวานนี่ โอ้ ไปเบิ่งกุฏิทั้งนี้ก่อน เป็นจังได เสียหายบ่ บ่มีเสียหายมีแต่ต้นไม้ งาไม้หักลง ประมาณนี้แหละนี่นี่เห็นบ่ โอ้ยใบไม้เต็มลานวัดเลยบาน กุฏิรอดหมู่นี่กุฏิรอด